สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .สาม นะลูกโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญนะครับวันนี้เช่นเคยครับคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเล่นเปียโนกันนะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ เจ็ดแล้วนะครับซึ่งที่เราเด็กๆคนไหนได้เข้าไปเปิดดูคลิปคุณครูบ้างลูกแล้วก็อย่าลืมนะครับเด็กๆอัดเพลงอัดร้องเพลงนะครับเพลงกลับไปเยือนกับเพลง ต้นไม้ในป่านะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วยนะครูมีคะแนนให้ด้วยครับแล้วถ้าคนไหนมีเครื่องที่บ้านนะครับเด็กๆก็ อัดเป็นเพลงเล่นมาด้วยซึ่งตอนนี้เราเล่นเพลง Roll in the Park ใช่ไหมลูกแล้วก็วันนี้คุณครูมีเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งนะที่จะมาแนะนำให้เด็กๆเล่นกัน นะครับเด็กๆต้องรีบเล่นนะลูกเดี๋ยวจะเพลงใหม่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เล่นไปพร้อมๆกันก่อนอื่นเราก็จะไปร้องเพลงกันก่อนครับเพลงกลับไปเยือนนะ เตรียมตัวครูบอกให้ร้องร้องเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ร้องสู่จุดหมายยังแดนไกลเรามิลืมเลือน กลับไปเยือนกลับไปหาเพื่อนของเรา แสนยินดีมีความสุขลืมความทุกข์เศร้า ของเพื่อนเก่าในวัยเยาว์เราเจอกันอีกเที่ยวหนึ่งกับสู่จุดหมายยังแดนไกลเรามิลืมเลือน กลับไปเยือนกลับไปหาเพื่อนของเรา แสนยินดีมีความสุขลืมความทุกข์เศร้า ของเพื่อนเก่าในวัยเยาว์เราเจอกัน โอเคครับต่อไปเพลง ต้นไม้ในป่านะครับ คนไหนที่ลืมเนื้อนะลูกเดี๋ยวคุณครูจะเอาขึ้นที่จอให้นะครับ เตรียมตัวนะ ต้นไม้สองหนึ่งร้อง ต้นไม้ในป่าในป่า มีค่ามีค่า ช่วยกันช่วยกัน รักษา อยู่ไว้ ยับยั้งยับยั้ง ไฟป่า อย่าทำลาย อดตายถ้าไม่มีป่าหมู่ดง อีกเที่ยวหนึ่งที่ลูกต้นไม้ ต้นไม้ ในป่า มีค่า ช่วยกัน รักษา อยู่ไว้ ยับยั้งยับยั้ง ไฟป่า อย่าทำลาย อดตายถ้าไม่มีป่าอุดม อ่าก็จบไปแล้วนะครับต่อไปก็ไปถึงขั้นตอนการ เล่นเพลงกันนะครับ เอาละครับเด็กๆครับ เพลงที่เราเล่นในชั้นป .สาม กันนะครับก็คือเพลง Low in the Park นะครับแล้ววันนี้คุณครูมีเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงนะครับที่จะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักครับ Southern Road ครับ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนเพลงนี้กันก่อนซึ่งเพลงนี้เด็กๆน่าจะเล่นได้กันเยอะแล้วใครที่ยังเล่นไม่ได้นะครับเด็กๆกลับไปดูคลิปตอนแรกๆนะครับที่ครูพาเด็กๆเล่นทีละมือนะแต่วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้เด็กๆแล้วก็จะไปเพลงใหม่เลยนะครับโอเคเด็กๆเล่นพร้อมครูเลยนะครับโซมีโดเต็มตัวมือซ้ายคอร์ด C กับคอร์ด จี เซเว่น นะครับ มือขวาโซมีโดเต็มตัวเห็นคอร์ด C กดโดมีโซนะครับ จี เซเว่น ทีฟาโซ เต็มตัวนะลูกหนึ่งสองสามเล่นโซ มีโด เหมือนเดิมครับโซมีโด เลฟามีเลโดมีโซฟามี เลคอร์ด C โด มีโซ โซมีโด โซมีโด จี เซเว่น เลฟามีเลโดเลฟามีเลโด คราวนี้บรรทัดที่สามเล่นมือเดียวครับฟาโซมีโซเลโซโด ฟาโซมีโซเล เหมือนบรรทัดที่สองเลยครับโซมีโดคอร์ดซีโซมีโด โซ มีโด เลฟามีเลโดเลฟามี เลโด โอเคครับคราวนี้เด็กๆมาฟังเพลงใหม่นะครับเพลงนี้แต่ว่าวันนี้ครูยังไม่ได้พาเด็กๆเล่นนะครับ แต่ ครูจะเล่นให้เด็กๆฟังก่อนนะครับเด็กๆฟังนะเพลงนี้ชื่อเพลง Southern Road นะครับฟังนะลูก โด ฟ มี เร มีฟาโซเล มีฟา อ่าเพราะไหมลูกแล้วเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เป็น time signature สาม สี่ นั่นเองก็คือปกติที่เราเล่นนะครับเป็น time signature สี่ สี่ นะลูกแล้วก็ ในแต่ละหนึ่งห้อง time signature สาม สี่ นะครับอันนี้นะสาม สี่ ในแต่ละหนึ่งห้องก็จะมีค่าเท่ากับ สาม จังหวะนั่นเองครับเวลานับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถ้าเป็น time signature สี่ สี่ นะครับอย่างเพลง Roll in the Park ที่เราเล่นมานะครับก็จะกลายเป็น นับเป็นสี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่คราวนี้เพลงใหม่นับแค่สามครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เพลงก็จะยากขึ้นมาอีกหน่อย แต่เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูถึงจะพาเด็กๆเล่นนะครับตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านโน้ตที่กระดานเสร็จแล้วครูมีใบงานสนุกๆให้เด็กๆทำด้วยครับ เอาละครับเด็กๆครับวันนี้เหมือนเดิมครับเราก็จะมาทบทวนตัวโน้ตนะฮะเพื่อที่จะไป ทำใบงานให้ครูนะครับ โน้ตโดก็คือโน้ตตัวนี้นะครับ และอันนี้คือกุญแจซอนทับเส้นที่สองก็คือโน้ตตัวซอนตามกุญแจนะครับโน้ตตัวโดกับโน้ตตัวซอนซึ่งตอนนี้เราจำได้แล้วนะครับคราวนี้โด มีเส้นน้อยนะครับเร ชิดเส้นที่หนึ่งมีทับเส้นที่หนึ่งฟาอยู่ในช่องที่หนึ่งซอนทับเส้นที่สอง ลาอยู่ในช่องที่สองทีทับเส้นที่สามโด อยู่ในช่องที่สามครับคราวนี้เด็กๆบางคนก็จะบอกว่าอ้าวทำไมอันนี้โด อันนี้ก็โด ซึ่งอันนี้เป็นโดมาตรฐานลูกโดที่เรากดเวลาเราเล่นเปียโนนะครับกดโน้ตตัวโดตัวแรกเลยที่เรารู้จักโน้ตโดที่อยู่กลางเครื่องครับ นี้โดที่ตรงนี้ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือตรงนี้โดนะครับแล้วก็เสียงมันก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตตัวโดนั่นเองโดอีกตัวหนึ่งนะครับคราวนี้พอเราจำได้แล้วเด็กๆต้องจำให้ดีนะครับว่าโด เรอยู่ที่เส้นมีทับเส้นที่หนึ่งฟาอยู่ในช่องที่หนึ่งซอนทับเส้นที่สองครับ ลาอยู่ในช่องที่สองทีทับเส้นที่สามโดอยู่ในช่องที่สี่เอาละครับพอเด็กๆจำตรงนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวครูขอลบออกก่อนนะครับ วันนี้ครูมีเครื่องหมายใหม่มาแนะนำเด็กๆครับ เครื่องหมายที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ซึ่งเด็กๆน่าจะเคยเห็นบ่อยๆครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับเรียกว่าเครื่องหมาย นี่ครับ เด็กอ่านได้ไหมครับก็คือเครื่องหมาย sharp นั่นเองอ่าอันนี้คือเครื่องหมาย sharp นะครับเครื่องหมาย sharp ก็คือเครื่องหมายแปลงเสียงให้เสียงโน้ตที่ ที่มีเครื่องหมาย sharp บังคับอยู่ ให้สูงขึ้นไปอีกครึ่งเสียงเอาละครับในทางตรงข้ามครับพอเราเห็นเครื่องหมายแบบนี้เป็นเหมือน B เล็กนะครับแต่ไม่ใช่ B เล็กนะลูกเหมือน B เล็กเรียกว่าเครื่องหมาย เรียกว่าเครื่องหมายแฟลตครับเครื่องหมายแฟลตจะแตกต่างกับเครื่องหมาย sharp ก็คือรูปลักษณ์แตกต่างแน่นอนความหมายวิธีการกระทำก็จะแตกต่างกัน flat sharp นะฮะจากพูดจาก sharp ก่อนนะ sharp ทำให้โน้ตเพิ่มขึ้น ครึ่งเสียงครับ แฟลต ทำให้โน้ต ลดลงมาครึ่งเสียงครับแต่ลดลงครึ่งเสียงกับเพิ่มขึ้นครึ่งเสียงเหมือนกันครับ เพิ่มครึ่งเสียงลดครึ่งเสียงนะฮะอันนี้คือเครื่องหมาย sharp เป็นรูปสี่เหลี่ยมเด็กๆอย่างงงนะครับ sharp เป็นรูปสี่เหลี่ยมแฟลตเป็นเหมือน เป็นเหมือนโน้ตตัว B เลยคราวนี้สมมุติว่าอันนี้โน้ตตัวโดนะครับนี่โน้ตตัวโดนะลูกอยู่หน้าตัวดำสองตัวครับ ถ้าเกิดมีเครื่องหมาย sharp มาบังคับที่โน้ตนะครับ หรืออ่านครูลบออกก่อนอย่างนี้นะครับ ถ้ามีอันนี้โน้ตตัวโดนะลูก แล้วก็มีเครื่องหมาย sharp ตรงนี้ โน้ตตัวโดตัวนี้จะต้องขึ้นมาเล่นขึ้นมาอีกครึ่งเสียงก็คือมาเล่นที่โน้ตตัวสีดำตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น โด sharp ทันทีอ่าแล้วคราวนี้เราก็จะมา ดูอันนี้คือโน้ตตัว มีใช่ไหมลูกแล้วก็มีเครื่องหมายแฟลตอยู่ข้างหน้าครับ จากโน้ตตัวโดเรมีอันนี้ก็คือโน้ตตัวมีนะครับแฟลตเป็นยังไงนะครับให้เสียงต่ำลงมาครึ่งเสียงใช่ไหมครับ สูงขึ้นไปก็คือด้านนี้เหมือนโดแล้วก็ไปโด sharp นะก็สูงขึ้นไปด้านนู้นถ้ามีต่ำลงมาก็เป็นโน้ตตัว มีแฟลตก็คือตัวนี้แต่คราวนี้ใบงานจะเป็นอย่างนี้ครับ ครูจะไม่ไม่ได้ให้เด็กๆทำยากขนาดนั้นก็คือ ให้เด็กๆดูที่ใบงานครูนะครับ อย่างนี้นะ อ่าเด็กๆเห็นนะลูก อย่างนี้นะครับ ก็คือ อันข้อหนึ่งเนี่ยข้อหนึ่งครูจะทำให้เด็กๆดูแล้วนะครับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นโน้ตตัวฟาแล้วก็มีเครื่องหมายอะไรนะลูกเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือเครื่องหมาย sharp ใช่ไหมครับเครื่องหมาย sharp แล้วก็เด็กๆก็จะมาตอบตรงนี้ครับ เป็นโน้ตฟา เขียนคำว่าฟาก่อนนะลูกแล้วก็เขียน sharp อ่าเอาบอกอีกข้อที่สองเลยก็ได้ครับ โน้ตตัวเรใช้โน้ตตัวเรนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายแฟลตครับเด็กๆก็เขียนเรแล้วก็แฟลตข้างล่างโอเคอันอื่นเด็กๆก็ลองไปทบทวนไปดูไปดูนะครับว่าเป็นโน้ตตัวอะไรเครื่องหมายอะไรแล้วก็ตอบลงในช่องว่างตรงนี้นะครับไม่ยากใช่ไหมลูกอ่า เดี๋ยวเด็กๆเสร็จแล้วก็เด็กๆก็รีบ แต่ก่อนอื่นพอเด็กๆจะทำใบงานนะครับหรือจะซ้อมเปียโนหรือจะอะไรก็ช่างหรือจะร้องเพลงตามคลิปอะไรก็ช่างเด็กๆอย่าลืมเปิดคลิปคุณครูดูก่อนนะครับแล้วก็เด็กๆก็ทำจะได้ทำใบงานได้ง่ายขึ้นนะลูก แล้วก็จะได้เข้าใจอะไรเยอะครับ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเด็กๆครับ